เอา
เอ้า
เอาทำไมยิงไม่ได้อะ
อะไรไม่ได้อ่ะ
ทำไมยิงไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ข้างมือ
ไหนฉีดน้ำเร็ว ดูเสื้อเปียกหมดแล้วอ่ะลูก ดู <laughs> เอ้า ไปเปลี่ยนชุดเลย
มันเป็นชุดเธอ
ไปเปลี่ยนชุดกันไป
ไม่ป้า
ไม่ไป แล้วมันเปียกหมดแล้วอ่ะลูก อุ้ย <laughs> ไหนอะฉีดแม่เร็ว
ไม่ฉีดแม่
แล้วฉีดใครอ่ะ
ล้างมือ
ล้างมือเหรอ เอ้า
ทำไมล้างมือไม่ได้อะ
อะไรอ่ะ
ทำไมล้างมือไม่ได้
อะไรล้างมือไม่ได้หนูก็กดสิ หนูถือแนวนี้สิ
ตรงไหนอะ
ก็อย่างนั้นไงแล้วก็กดไง <laughs>
ทำไมไม่ออก
ก็กดสิ ยุงกัดใช่ไหม ไปทายากัน
ไม่ได้อยากอะ
เดี๋ยวมันแตกนะแตก
ให้เจ๊
ให้แตกเลยจะได้ไม่มีเล่น ดีไหม